อ่ะ ทำยังไงทำอะไรได้บ้างนะ
มันตรงนี้มันเป็นสายรุ้งหนูชอบ
มันทำอะไรได้บ้าง
ดู TikTok หนูชอบดู TikTok มากเลยนะพ่อหนูชอบเต้นมากเลยนะ
อือฮึ นี่แหละเขาเรียกว่าความรู้ที่ได้จากโทรศัพท์หรือทักษะที่ได้จากโทรศัพท์
พ่อคุณครูหนูบอกว่า ถ้าเต้นก็เป็นเหมือนแบบเรียนไงพ่อ
อือฮึก็คือไปเรียนเต้น
คุณครูบอกว่า เราก็คือแบบไปเรียนเต้นอะไรพวกนี้พ่อ
อือฮึ อืม
หนูชอบเรียนเต้นมากเลยนะพ่อทำไม เพราะว่ามันได้แบบออกกำลังกายนะพ่อ
อืม ใช่
ถ้าเราเต้นเยอะ
แต่พ่อก็บอกว่า
อย่าเล่นเยอะเกิน
คือ ใช่คือเราต้องเล่นดูโทรศัพท์เป็นเวลา
ใช่
เวลาที่คุณพ่อบอกว่า
มัน หมายถึงว่าเวลา2 นาที หรือว่าเวลา3 นาที
ใช่ถ้าพ่อกับคุณแม่บอกว่าเออน้องไอเดียไปอาบน้ำค่ะน้องไอเดียไปกิน
ก็ไปอาบ
น้องไอเดียทานข้าวแล้วค่ะ
แล้วก็อาบ
อ่าฮะถ้าบอกว่า
ไม่ใช่
คุยกันก่อนก็คือ
คุยเลย
เอออย่าเพิ่งแบบว่าอย่าถ้าสนใจแต่โทรศัพท์อย่างเดียวเราก็จะไม่ได้คุยกันเลยใช่ไหมลูก
ไม่ได้คุย
อืมแต่ว่าดูโทรศัพท์มันก็ได้ทักษะได้ความรู้หลายอย่างอยู่แหละ
ใช่หนูชอบระบายสีมาก
แต่ว่า อ่าฮะ
ดีนะเครื่องนี้มันมี ที่ระบายสีด้วยเดี๋ยวหนูให้ดู
อืม
นี่ไง
อืม
ที่ระบายสีเป็นรูปดินสอ
ใช่ แต่ว่านอกเหนือจากความรู้ในโทรศัพท์แล้วแต่ว่าเราก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์
ความรู้ใน ใน ในโรงเรียนด้วยอะ
ใช่กับคุณครูกับคุณปู่คุณย่าด้วย
พ่อหนูชอบอยู่กับคุณครูปักอะคุณครูปักไม่ตีไม่ด่าเลย
ครับ เอาแต่
คุณครูปักน่ารักมาก
ใช่ไหม
คือแบบคุณครูปักบอกว่าไม่มีใครโทรมาหาครูเลยมีแต่ส่งมาให้ครูมีแต่คนเดียวหนูอะโทรหาครูครูบอกว่าว่างว่างว่างหนูกับแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวครูไม่ว่างบางครั้งไง
อ่าฮะ
หนูกับแม่แบบ
แล้วเวลาหนูโทรหาคุณครูหนูโทรคุยเรื่อง
หนูไม่ได้โทรอ่ะหนูกลัวครูว่าไม่ว่าง
ไม่แล้วถ้าโทรหาคุณครูหนูคุยเรื่องอะไรกับคุณครูบ้าง
ก็คุยแบบเหมือนเรียนอะไรพวกนี้พ่อ
อือฮึ
ก็เล่นกับคุณครู
ใช่ไหม
แล้วก็ถ้าก็บอกว่าแล้วก็แบบตอนไหนก็ได้แบบคือคุณครูว่างทุกทีอ่ะ
คุณครูเขาก็เตรียมสื่อการสอนเตรียมการบ้านที่จะให้กับเด็กๆได้ทำไงลูก
คุณครูตื่นเช้ามาก
ก็เป็น
พ่อมีวันหนึ่งหนูตื่นเช้ามากเลยนะคุณครูยังไม่มาเลย
อืมถ้าหนูอยากจะโตขึ้นไปเป็นคุณครูหนูก็ต้องเริ่มต้นที่ รับผิดชอบตัวเองด้วยการตื่นเช้า
เป็นนัก ใช่
แล้วก็สำคัญคือเราต้องรู้จักแบ่งเวลานะลูกไม่ใช่ว่าดูแต่โทรศัพท์อย่างเดียว
เราลืมไปแบบไปสอนอะไรพวกนี้อย่าลืมเลย
อ่าเราก็ต้องเรียนรู้อย่างอื่นบ้างคือการเรียนรู้เนี่ยไม่มีเฉพาะในโทรศัพท์ไงการเรียนรู้มันมีหลากหลาย
มันมีแบบหลากหลายวิธีเลย
ใช่อยู่ เออเราไปรดน้ำผักช่วยคุณย่าหรือเราไปล้างจานล้างช่วยคุณย่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ
ล้างจานง่ายมาก
เป็นการเรียนรู้ด้วย
รดต้นไม้ก็ล้างง่าย
ก็นั่นไงก็เป็นการเรียนรู้ไงลูก
ใช่หนูชอบการเต้นมากเลยนะเพราะมันแบบสอนให้เราแบบร้องเพลงเต้นให้เพราะๆอ่ะ
อือฮึ
แล้วก็เต้นให้สวยๆอ่ะ
อ๋อมันสอนเราใช่ไหม
ใช่มันสอนเรา
ครูหนูชอบดูรายการใครเต้น พี่อะไร
พี่เก๋ไก่อะไรพวกนั้น
อืมเขาเต้นยังไงเขาเต้นดีเหรอหรือยังไงลูก
ใช่เขาเต้นสวยมาก
อือฮึ อืม
แต่พี่ไปเขายังเต้นเพลงพี่เก๋ไม่เป็น
อ๋อโอเค
แต่หนูฝึกไปเรื่อยๆก็เต้นไปแล้วนะพ่อ
จ้ะ
ขนาดหนูไม่ได้ฝึกเต้นไปเลย
เพราะฉะนั้นก็บอกเด็ก
ต้องฝึกไปเรื่อยๆกว่าจะถ้าเราอยากได้เป็นแบบคุณครูฝึกสอนเราต้องฝึกการเต้นก่อน
ๆแล้วก็บอกเพื่อนๆด้วยว่าการแบ่งเวลาการดูโทรศัพท์ก็ไม่ต้องดูเยอะใช่ไหม
ใช่ไปทงดูเยอะ
อือฮะ
เพราะจะนอนไม่หลับอะไร
อือฮึ
พ่อมีคืนนึงหนูเคยนอนไม่หลับด้วย
ทำไมเป็นเด็กขนาดนี้ทำไมนอนไม่หลับอะลูก
พอตั๊กแตนขึ้น
อ๋อ
ตั๊กแตนเข้ามันเข้าไปในเสื้อ
โอเค
รู้จักมันได้พอดีเลยนะพ่อมันอยู่ตรงเนี้ย
เวลาจะนอนก็ต้องสลัดผ้าห่มอะไรก่อนนะลูกตอนนี้เรามาถึงบริษัทพ่อบริษัทแม่แล้ว
ปู่กับย่าสลัง โหมีรถถีซองด้วย
อ่าฮะโอเค
ซื้อแพงแล้วคือรถท้องขนาด
อืม